พอวันนี้เรียนเหนื่อยจัง ร้อนก็ร้อนเนี่ย งานก็ยังไม่เสร็จเลยไม่รู้จะทำยังไงดี เพื่อนในกลุ่มที่นัดไว้ก็ยังไม่มา ฉันต้องทำยังไงดีละเนี่ย
กระจกช่วยบอกฉันทีทำไงให้สวยให้เหมือนผู้หญิงคนนั้นอ่ะทั้งผิวสวยทั้งใส ครบหมดอ่ะตัดภาพมาของฉันสิ ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเหนื่อยจังเลยออกกำลังกายก็แล้วดื่มน้ำก็แล้วทำไมผิวไม่ใสสักทีอ่ะ
พักก่อนไหมนี่แกช่วยไปหยิบน้ำในกระเป๋าให้เราหน่อยดิ
โอเค อ้าวฟ้านี่แกก็ดื่มน้ำวิงวิงวิงเหมือนกันเหรอเนี่ย
ใช่สิเราดื่มเพราะมันเป็นน้ำที่ยอดฮิตมันมีส่วนผสมของคอลลาเจนที่ทำให้ผิวใสแล้วก็สว่างมากขึ้นและยังมีส่วนผสมของดอกไม้เจ็ดชนิดอีกด้วยถ้าใครไม่ดื่มมันอาจจะพลาดเลยนะแก
ถูก ฉันเนี่ยดื่มน้ำวิงวิงวิงเนี่ยมาเป็นปีแล้ว ผิวถึงได้สวยใสแบบนี้ไง
อืม เราไปวิ่งกันต่อเหอะ
ไป
ไป
อย่างนี้นี่เองฉันต้องสวยฉันต้องผิวดีให้ได้แหละ
อุ้ยอุ้ยแกขอโทษด้วยเราไม่ตั้งใจอ่ะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าน้ำเราหกแล้วเปิดแก
เอาของเราไปก็ได้น้ำวิงวิงวิงใช่ไหมเราก็ดื่มเหมือนกัน
ไม่เป็นไร
เอาไปเถอะถือว่าแทนคำขอโทษนะ
โอเคก็ได้
เราไปเดินเล่นกันเถอะว่าแต่แกชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อชิแก
เราชื่อฟ้านี่เพื่อนเรา
เราชื่อนีมนะ
พวกแกมาจากคณะอะไรกันอ่ะ
อ๋อเรามาจากคณะวิศวะแล้วแกอ่ะ
เรามาจากพยาบาลอ่ะแก
อืม
แล้วแกอยู่หอไหนกันอ่ะ
เราอยู่หอสิบห้า
แก
เราอยู่หอหกแล้วแกอ่ะ
เราอยู่หอเจ็ด
โอเคเราไปวิ่งกันต่อเหอะ
โอเคไป
โอเคไป เฮ้ยแกแกกินน้ำอะไรอะทำไมถึงสดใสขนาดนี้อ่ะ
เรากินน้ำวิงวิงวิงอยู่
เฮ้ยกินเหมือนเราเลยอ่ะ นี่ไงวิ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 ง
นี่ไงวิงวิงวิง กระจกคราวนี้ฉันรู้แล้วนะวิธีสวยของฉันยังไงฉันต้องดื่มน้ำอะไรฉันจะสวยแล้วก็ผิวขาวให้กระจกดูเลยนะ
ค่ะสำหรับใครที่อยากผิวสวยผิวใสนะคะ ใช้น้ำวิงวิงวิง Natural Collagen ค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
เฮ้ยนิ่มกับฟ้า
เฮ้ยชีขอนั่งด้วยดิ
เชิญเลยค่ะ เฮ้ยพวกแก
อืม
ฉันลืมน้ำวิงวิงพามา แล้วก็แถวนี้ไม่มีขายด้วยอ่ะพวกแก
เนี่ยฉันซื้อมาเผื่อแกแล้ว
เฮ้ยขอบคุณนะ
คือ อ้าวชีแกยังไม่รู้หรอว่าน้ำอ่ะวางขายห้างในห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศแล้วนะ
จริงเหรอ
จริงสิ
น้ำดีๆแบบเนี้ยแกต้องบอกต่อนะ มีเพื่อนบอกเพื่อน มีแฟนบอกแฟน ส่วนที่บ้านฉันอะน้ำวิงวิงเนี่ยกลายเป็นน้ำประจำบ้านฉันไปแล้วจ้ะ
อุ๊ยดีอ่ะ งั้นกินไหม
กินเลยกินเลยเรากินแล้วอ่ะ
โอเค
น้ำดื่มตาวิงวิงวิง เนเชอรัลคอลลาเจน น้ำแร่สะอาดผ่านการกรองที่มีคุณภาพสูง ฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี มีทั้งส่วนผสมของคอลลาเจนจากธรรมชาติ ที่ช่วยให้ผิวสว่างสดใส มีออร่า แถมยังมีดอกไม้ถึง เจ็ด ชนิด ที่จะทำให้ผิวชุ่มชื้น อิ่มน้ำตลอดวัน ขาวใสวิ้งวิ้งแน่นอน ปัจจุบันมีวางจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ร้านค้าสะดวกซื้อมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ